สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนไม่ได้มานานนะจ๊ะทุกคนห่างหายกันไปนานนะคะวันนี้เรามา ร้านกาแฟกันค่ะที่อุบลนะคะวันนี้มีเพื่อนสาวมาด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดรัวๆนะจ๊ะ นะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวนี้แชร์ก่อนนะนิดหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ สิพาเที่ยวนะจ๊ะร้านกาแฟจ้ากับแนตตี้สุดปังคนดังเมืองชัยภูมิ <laughs> ว่าวเอง ว่าวเองอันหัวเองทุกคน สวัสดีค่ะพี่มารีคุณหลอนสวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะคุณปพิชยาเนาะคุณอมรชัยนะคะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอฟ ซี นะคะทุกคนนะคะวันนี้น่าจะพามาเที่ยวเดี๋ยวนะนิดนึง พาเที่ยวนะจ๊ะคุณน่ะพกแว่นน้ำเด้อทุกคนคุณน่ะ วันนี้จะพาเที่ยวนะคะพาเที่ยวยังเกาะร้านกาแฟอยู่บนนะคะร้านไอนะคะ สำเนียงอาจจะทะแม่งทะแม่งนิดนึงนะคะสำเนียงเรา มาทุกคน ร้านกาแฟนะคะ อันนี้ก็เพื่อนสาวนะคะเพื่อนสาวมาจากร้อยเอ็ดทุกคน แต่พอมีคนอุบลจะคนนะ <laughs> สาวชัยภูมิกับสาวร้อยเอ็ดมาเที่ยวอุบล อัน ใส่แว่นแล้วเหลียวบ่เห็นหุง สวัสดีคุณกัญญาพัฒน์นะคะคุณจมมณีคุณต้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูร้านกาแฟแบบ สวยทุกคน แกสั่งกาแฟในนี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวมีที่นั่งไหมอ่ะ
ฉันมองอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงสั่งก่อน อันเดียว มีชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวไหม
ชาเขียว นมสดเย็นหวานน้อย มีเค้กมีอะไรไหมวันนี้ กินเค้กไหมแก
กินได้เอาอะไร นะคะ
จ้า มีแค่นี้ใช่ไหม
อืมแค่นี้มีอะไร จะกินอะไรสั่งเลย
ขนมมีแค่นี้เหรอตัวเอง อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเซมเบ้ข้าวเกรียบญี่ปุ่นค่ะ
อืม
มีสามไส้นะคะลูกค้า ปูอัดกุ้งแล้วก็ปลาหมึก
ลองนะ
เออลอง
เอาเป็นรสอะไรดี
เรียกปูอัดเพื่ออะไร
กุ้งก็ได้
เจมเบ้ปูอัดหนึ่งกุ้งหนึ่งนะคะ จะชำระเงินด้านนี้
แกจ่ายไปก่อนนะ
เจมเบ้ปูอัดหนึ่งกุ้ง
มาร้านกาแฟทุกคน ที่อุบลนะคะใครที่อยากมาแบบ วิวสวยมากนะคะ วิวสวยมากสวัสดีค่ะคุณสารัตน์ วันนี้มาไลฟ์นะคะห่างหายจากการไลฟ์ไม่นานนะคะ ดูทุกคน สไตล์สไตล์ร้านจะเป็นแบบญี่ปุ่นนะคะใครว่างๆเข้ามา เข้ามาเที่ยวอุบลได้นะคะ สไตล์แบบญี่ปุ่นแบบ สวยนะคะ วันนี้ครั้งที่สองของแนทแล้วนะคะแนทมาไลฟ์ครั้งที่สองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะคุณจุ๋มจุ๋มจิ๋มคุณ ร้านปูเป้เค้กนะคะคุณหมาป่านะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีคนดูทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะคะ จะให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ แดดร้อนมากตอนนี้แดดร้อนนะคะแบบ มันถ่ายไม่ได้ทุกคนดู สวย เอาแดดร่มลมตกก่อนแล้วเราค่อยมาถ่ายนะคะสวัสดีคุณวันเพ็ญนะคะสองสี่เก้าเก้าศูนย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าใครอยากมาเที่ยวอุบลเด้อ ฮอน คุณทิพย์สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ฮอนหลายพี่น้อง เดี๋ยวเดินนะนะคะตอนกล่องก่อนสวัสดีคุณ ดวง ดวง ดวงอะไรคะ สวัสดีคุณตานะคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเนี้ย ขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขออนุญาตขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ว่างๆมาอุบลได้นะจ๊ะทุกคน เอายกมาเลยเหรอ
ไม่เหลือ
ขออนุญาตเก็บค่ะ
ถ้ามีขนม
มี
มีขนมด้วย
พารับพูดนะ
จ้า ร้อนไหมแก
ร้อนเขาไม่มีห้องแอร์
มันไม่มีนี่แหละข้อเสีย แต่ว่าบรรยากาศแบบสวย
เออทำร้านดีอ่ะ
ร้านสวยอยู่แต่ว่า มันต้องมาตอนเย็นๆ สวัสดีคุณ คุณหนุ่มเมืองเพชรนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ เสียงดังไหมอ่ะ <laughs> เสียงดังไหม นานๆถึงจะมาไลฟ์นะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์นานแล้ว ห่างหายจากการไลฟ์ไปนาน แต่ว่าบรรยากาศสวยนะทุกคน อยากจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่ามันสวยมาก เนี่ย โอ้ยสวย ย่างสวยงาม คุณอ่ะ งามบักโมบักแตง อันนี้เพื่อนนะคะ เพื่อนมาจากร้อยเอ็ดจ้า เอฟ ซี ทั้งราย
แนตตี้ฉันต้องการ
นี่ครับบุฟเฟ่ต์ปูอัดใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
บุฟเฟ่ต์ปูอัดใช่ไหมครับ
สั่งเพิ่มอีกหนึ่งเพราะว่ากุ้งไม่มี
เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ เขาชำระเงินแล้วยังครับ
อีกหนึ่งชิ้นยังไม่ชำระใช่ไหมพี่ขอดู
งั้นก็เอาแค่ชิ้นเดียวก็ได้แก
เหรอ
อืม
กินด้วยกันเหรอ
แมน ถ้าไม่มีนะ
เพื่อนไม่เอาเอาแค่ชิ้นเดียว
สวัสดีคุณพลอยชอบกินนมสดนะคะ
เออเอาเฉพาะปูอัด
วันนี้มาร้านกาแฟทุกคน ร้านไอนะคะ ร้านอะไรนะ ร้านไอการ์เด้นส์นะคะอยู่ที่อุบล สวยมากแก
อะไรนะ
สวย
สวย
คนนะ
เธอเหรอ
<laughs>
สวย
ถอดแว่นจ้า ถอดแว่น สวยมาก วันนั้นฉันมา มันมาช่วงนี้ คนเยอะมาก
ชนแก้ว
ตอนกลางวันชนชาเขียวนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืน <laughs> ชนน้ำวุ้นนะจ๊ะ
มอคค่าเย็น ได้ค่ะ
วิวฉันกินไอ้นี่มาวะ ฉันกินลูกอมมา
ใช่ใช่เธอกินลูกอม
สวัสดีทุกคน สวัสดีคุณบุ๊กนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองแสนท่านนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะจะพยายามไลฟ์ทุกวันนะทุกคนนะคะ เพราะว่าห่างหายจากการไลฟ์ไปนานมากนะคะ ไม่ได้ไลฟ์มา อุ๊ย ก่อนปีใหม่อ่ะ สี่เดือน <laughs> สี่เดือนเต็มๆ สวัสดีคุณทูนนะคะ สวัสดีคุณดาวนะคะ เสียงดังไหม <laughs> เกรงใจคน ทักทายกันมาได้นะคะทุกคนว่าอยากให้แนทพาชมมุมไหม แต่ว่า สวยมากนะคะ มุมสวยมากค่ะทุกคน วันนี้มาแบบเบาๆชิวๆนะคะ แต่ยังไม่มีสาระนะนะคะ ปกติก็จะมาแบบไลฟ์สอนการ การเกี่ยวกับการทำออนไลน์ของแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าอีกช่องนึงนะคะน่าจะมีสองช่องทางนะคะ จะเป็นช่อง แนตตี้โคตรปัง แล้วอีกช่องนึงจะเป็น แนตตี้ Channel นะคะ ตัว ช่อง แนตตี้ Channel นะคะ แนทจะ ทำเป็นช่องเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับความงามนะคะ ใครใครที่เป็นสิวควรดูแลรักษาผิวหน้ายังไง ใครที่เป็นผิวหน้ามัน ใครที่อยาก อะไรเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ทักทายมาได้นะคะ ทั้งสองช่องนะ แต่หลักๆก็จะเป็นช่องนี้ล่ะค่ะ ช่องแนตตี้โคตรปังนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ชมบรรยากาศก่อนเนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณ ดี วาย คิว อะไรนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ นานๆจะได้ สวัสดีคุณมุดนะคะ คุณมุดดี้สตีฟหรือเปล่า <laughs> ตกภาษาไทยค่ะทุกคน สวัสดีครับ อ่านว่าอะไรคะ คุณ คุณอะไร คุณมัดดี้ คุณ คุณมูดคุณ
อะไร
นี่อ่านว่ายังไง Where are Where are you
แต่ คุณกำลังกินอะไร
คุณมัดดี้อะไร
Eating กำลังกินอะไร
Where ที่ไหน Where are you eating เหรอ
อื มนี่นี่ไงใช่ นี่ไงประโยคสุดท้ายไอ้คำสุดท้ายนี่ไง
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมคะ อันนี้ชาเขียวค่ะ <laughs>
ชาชาเขียว
อันนี้มัทฉะชาเขียวค่ะที่ไอการ์เด้นนะคะ
เออ
ตรงนี้อยู่ที่ อุบลราชธานีนะคะ ใครใครที่อยากมาเที่ยวอุบลสามารถทักทายมาได้นะคะ ร้านกาแฟเยอะมาก สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ จังหวัดอุบลนะคะ แต่ว่า แนทไม่ใช่คนอุบลนะ แต่มาอยู่อุบลนะคะ แนทเป็นคนสาวชัยภูมินะคะ แล้วเพื่อนมาจากร้อยเอ็ดจ้ะ <laughs> เพื่อนมาเยี่ยมนะคะ สวัสดีคุณสุรศักดิ์นะคะ คุณสุรศักดิ์ ไลน์ไหม เฟซบุ๊ก
ไม่ค่ะ ถ่ายวิดีโอ
สวย เดี๋ยวให้แดดร่มลมตกก่อน เอาทุกมุมเลย <laughs> ว่างๆมาเที่ยวอุบลได้นะคะทุกคน ร้านกาแฟเยอะค่ะ แต่ เมื่อวานนี้ไปไปร้านกาแฟอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ก็เลยเออ มากดกล้องไลฟ์ดีกว่า เพราะว่าร้านนี้มันสวยสวยจริงๆค่ะ จะออกสไตล์แบบ ญี่ปุ่นนิดนึงนะจ๊ะ ลูกค้าก็มีปะปาย
แนตตี้ฉันจะไปไลฟ์ฉันจะไปถ่ายคลิปมาจากข้างหน้าดีกว่า
เออ ตรงถ่ายตรงนั้นก็ได้ มันมีทางเข้าอยู่นะ ที่เขาขายของฝาก สวัสดีคุณตุ๊กตานะคะมิสเตอร์
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปใน TikTok ดีกว่าค่อยสวยถ่ายคลิปใน TikTok
เอฟซี ใช่เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เลย แล้วค่อยไป ค่อยไปโพสทีหลัง เออ เดี๋ยวฉันไลฟ์สดแล้วฉันก็จะถ่าย
เน็ตเลน
แต่ตอนนี้มันร้อนมากค่ะทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ยังไรวะ เสียงพัดลมค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองแสนท่าน ทำไมมันดับ มันแบบตั้งเวลาเหรอ
ไม่รู้มันก็ดังแรงเสียงดังแรงดังดัง
เสียงอะไรวะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องแอร์เล็กๆนะทุกคน เพราะส่วนมากเขาทำเป็น outdoor เป็นห้องแอร์เล็กๆนะคะ มีที่นั่งนิดเดียวนะคะ เราก็เลยได้มานั่งข้างหน้าข้างนอกกัน แต่ว่าสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะ เดินพาชมวิวได้ <laughs> เพราะว่าฉันร้อน สวัสดีครูมน สวัสดีครูมนค่ะ ติดตามครูมนตลอดนะคะครูมน <laughs> ติดตามดูครูมนตลอดแต่นั้นไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ เป็น เอฟ ซี ครูมนอยู่นะคะครูมน สวัสดีค่ะ โชว์เราได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมรอบๆพื้นที่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าสวยนะคะ ใครที่เขาใครที่แบบ อยากมาเที่ยวอุบลนะคะ เชิญนะคะ เชิญ เพราะว่าร้านกาแฟเยอะมาก แล้วก็มีแต่ร้านกาแฟที่สวยๆทั้งนั้นค่ะนะคะ ร้านกาแฟแบบงาม คนอุบลก็งามเด้ แต่ว่าเนี่ยบ่แม่นคนอุบลนะจ๊ะ วันนี้มาแบบปฐมฤกษ์นะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์ประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว <laughs> กลับมาไลฟ์ใหม่ ได้ได้ได้ยินเสียงกันไหมคะนี่ ได้ยินเสียงอยู่บ่ สวัสดีคุณเจนนี่สมิธนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้า เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณ คุณอะไรนะ คุณ คุณมุดดี้หรือเปล่า Where are you Where are you อุบลราชธานีค่ะ in Thailand ค่ะ Thailand นะคะ Province Province อุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีประเทศไทยนะคะ อยู่ประเทศไทย สวัสดีคุณวีรวรรณนะคะ สวัสดีคุณธีรศักดิ์นะคะ โอเคค่ะ คุณมูดดี้สตีฟอยู่ อยู่ที่ประเทศอะไรคะ แนทเรียกถูกหรือเปล่า <laughs> มูดดี้ใช่ไหมคะ มูดดี้สตีฟหรือเปล่า อยู่ประเทศอะไรเอ่ย แนะนำได้นะคะ เผื่อว่าไปเที่ยว <laughs> หรือว่าถ้าคุณมูดดี้มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ มาที่อุบลราชธานีได้นะคะ สวัสดีคุณธีรศักดิ์นะคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสักครู่นะคะ เดี๋ยวแนทจะพาเดินชมวิวนะคะ แต่ตอนนี้แดดมันร้อนมาก เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองนะคะ บ่ายสองแดดแห้งค่ะ แต่สถานที่รอบๆโอเคนะคะ ให้สิบนะคะ ร้านนี้ให้สิบนะ เพราะว่าการตกแต่งสวน การจัดร้าน การ การวางแผนผังของร้านโอเคมาก แต่ตินิดนึงนะคะ มันร้อน ห้อง ห้องแอร์มันมีนิดเดียวนะคะ ต้องออกมานั่งข้างนอกโอ๊ย ทั้งกิบทั้งแว่นบัดที่นี่เอา เดี๋ยวนายขออนุญาตแชร์อีกนิดนึงนะคะ แชร์ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง แปลพี่น้อง แปลและอยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในเมืองอุบลราชธานีนะคะ ร้านนี้อยู่ตำบลขามใหญ่นะคะ อยู่ขามใหญ่นะเดี๋ยวให้เพื่อนสาวกลับมาก่อนนะคะ เดี๋ยวแนทจะพาชมร้านนะคะ เดี๋ยวพาเที่ยวชมร้านนะจ๊ะ มันห่อนอยู่ สวัสดีคุณฝนฝนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ห่อน เมื่อกี้ไปกินส้มตำมานะคะ ก็เลยได้ ก็เลยต้องมาหาหมองสิง <laughs> หมองสิงแห้งห่อนก็เข้ามาที่เหนียว เสียงพัดลมพี่น้อง ได้ยินไหม เหมือนพัดลมมันตัดค่ะ เหมือนพัดลมมันตัด I not been there. Is that part of Asian? โอเคค่ะ เพราะว่า พูดภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะคะทางนี้ <laughs> ตกภาษา ได้แต่ภาษาลาว สวัสดีคุณ ดี วาย หนึ่งสี่หนึ่งเก้า นะจ๊ะ สวัสดีมิสเตอร์ เอฟ ซี นะคะ ซี เอ็ม ตุ๊กตา ได้ไหม ฮ้อนแม่นบ่ นี่แหละเขาบอกให้พา พา พาเดินชมมาสั่น ฉันคือชิฮ้อนเนี่ย ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ฉันว่าจะเดินรอบหนึ่ง แต่มันน่าจะร้อนมากเลย ต้องใส่แมสไหมวะ ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวพายาง
ธนาคารเหลืออะไรเพิ่มไหมครับ
นะคะ
เดี๋ยวเก็บบัตรเครดิตครับ
ว่าอะไรเธอ
เครฟ เคฟอะไรนะ เคฟปูอัดเด้อ
ลองเลย
มันก็จะเหมือนเคฟนั่นแหละ
กินเท่าไหร่
ฉันจะเดินในทีนี้รอบหนึ่ง พา เอฟ ซี เดินดู ไปพี่น้อง พายางมาที่นี่ ไปทุกคนเดินแล้วนะคะ เดินแล้วนะจ๊ะ เนี่ยอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นมุมน้ำตกนะคะ เป็นมุมน้ำตกนะทุกคน มีปลาคราฟสวยงาม โอ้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  ตกซะล่ะ ดูสวยมาก แต่แดดร้อนมากค่ะทุกคน สวยจ้า สวยสวย มาเด้อบัดที่นี่มามามา ก็จะเป็นมุมนะคะ มุมตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตใส่แว่น โอ้ย ห้อนไร จ้า มามา เนี่ย สวยมาก เวอร์วังอลังการนะคะ ดูดอกไม้ ชิลๆนะคะ ชิลๆสไตล์สบายสบาย อันนี้เป็นบ่อนะคะ เป็นบ่อน้ำอะไรนะ บ่อบาดาล จ้ะ นะคะทุกคน ไป ไปมุมต่อไปนะคะ สวยร่มรื่นนะคะ แต่ว่าถ้ามาตอนนี้นะคะ จะร้อนนิดนึงนะทุกคน ถ้ามาตอนนี้อาจจะร้อนนะคะ แนะนำมาช่วงเย็นๆนะคะ ฝ้าวยาง ฝ้าวยาง ดู บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แนท กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแนทไปไลฟ์ใน Facebook ก่อนนะคะ